สวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับทุกๆท่านครับผมมื้อนี้ฝนตกแล้วครับฝนตกมื้อคืนตอนตี 2พี่น้อง ดีใจหลายมื้อนี้ครึ้มอยู่หมดมื้อแล้วครับมื้อนี้ ตกแห้งแต่ตกแป๊บเดียวครับตกประมาณ10 นาที สวัสดี นะ สวัสดีครับ สวัสดีคลิปประจำวันที่8 8เท่าไหร่เนาะ8มีนา มกราคมกุมภามีนา64พี่น้อง มื้อนี้หากินของสูงครับ ฝนตกแล้วแดดบ่ออกมื้อนี้ ฮะ เห็นแล้ว วันอากาศเย็นสบายสบาย
คืมเดี๋ยวก็ได้ไปหาเห็ดแล้วค่ะพี่น้อง
ที มงานก็สบายสบายน้ำแต่พี่น้องค่ายเครียดค่ายร้อนไปน้ำ สิไปหักโหมหลายมันก็บ่ดีพี่น้องมันสิเป็นหมัน ฮะ
ไข่ไง
ใครไง เว้ย
ไข่ไง ไงทางไข่ตาทอง
อู้ ตาท่อง ได้จักแผงนี่หั่งนี่ นะ
ไข่ไง
เสือกะสีสันแสบตาจี๊ดจ๊าด
กดภาพนิ่งให้นำ อุ้ย
ใส่ได้บ่เฮ้ย
ได้
โอ้ยเอามาเทมาเทมาเทก่อน
จัดการให้เบิ่ง
เอามาเทก่อนเป็นหยังคือดึงก้อแขนเสือขึ้น
นี่แหละจังมันอันนี้ง่าย
ปาดไข่มดแดงยังคือเหย้าเถอะ โอ้ ช่อดอกม่วง เอาครับเจ็บเล็กผสมหน่อยไปเรื่อยๆพี่น้อง
เล็กผสมน้อย แต่ว่าไข่ใหญ่เติบอยู่นี่ เนาะ
ปุ่นครับเห็นนี่ยังอยู่ในน้ำบ่พี่น้องปุ่นอ่ะ
โอ้ย ไข่ใหญ่ฮะ บรรยากาศเย็นๆ แต่คันถือกัดนี่ปวดแสบปวดร้อน อุ้ย
ย้ายไปก่อนย้ายไปก่อนทางนี้ย้ายไปก่อน
อุ้ย หลายหลายหลาย โอ้ นะ ไปหาแง่ไข่มดแดงอุ้ย เอาไปไปไปโอ้ย นุ่งสินยุ่งครบโอ้ยจะแมนเนาะ
ว่าพี่รอยถือพี่น้องเลย
หมดครบ นี่ หน่อยปีปีปีลงเลยอุ้ย
ตื่น
หยัง
หน่วยเดียวนั่นละ
เขามองฟ้าลั่นได้นี่เนาะ แม่นบ่อุ้ย ยังผูออกละออกจากใหม่
สิออกตัวกับมดแดงเขาไปปลูก มันบ่อยากตก
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยแง่เข้าไปอีกแล้วทง
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
มันบ่ได้
ใจเย็นใจเย็น
มันเป็นหยังจะมันฆ่าอันใดมันบ่ไป
เออ มันจะท้อง นั่นน่ะโอ้ย
แง่นี่
ป้ากินบ่นี่
โอ้ยตกลงบักอย่างหลายเลย
นี่อยู่อุ้ยเป็นเปงละตัวนั่น
สิ้นแล้วเนาะ
อันมันอยู่ไก่น้ำเลยมันไข่ไง
กู มันจับไว้แล้วมันบ่แตกออก
ฝนตกมันเลยเป็นก่อนเนาะ
เฮ้ยดีดอก เฮ้ยมันก็บ่ตกเห็นบ่เป็นปุ่มลงมานี่
เป็นปุ่มเป็นย่อยย่อยย่อยแล้วย่อยแล้วย่อยแล้ว
พ่อ
ว่านะ
พ่อก่อน
อุ้ย
บ่ได้
ก็ใส่ต้นมันให้มันไต่ขึ้นลบขึ้น โอ้ย ตัวนี้สุดยอดเลย
อุ้ย มือนี้เนาะ น้องเอ้ย อุ้ยเอาไปอุ้ย เอาแต่มัน
ผักอันนี้เดี๋ยวถือฝนก็เริ่มปรุงงามละ ยอดอีทก ต้มแจว ป่นปลาทูเข้มป่นแม่ปีงมดแดงแซ่บแซ่บ
บ่ ต้นนั้นก็อยู่ข้างนอกพุ่นห้าง
ผักอีทก ลักษณะจังสี่ ป่า น้ำฟังห่วย เก็บ ตรงนี้ผักหลายโอ้ตกหลุมอุ้ย ตาท่องขึ้นทอป้าป้าขึ้นแท่งป้าป้า
ว่าถึงมาพอดีกับพี่ป้า
ห่วย เวียดขึ้น น้ำกลนตาท่องไป ขอบคุณทีมงานช่วยกันหากิน คนหน้าสู่ดิน หากินด้วย ไข่บอมันไก่น้ำ ไข่บอ บอไข่โอ้ยปะนันอยู่ไก่น้ำป้าป่า เสียงรถ
อยากได้จะขั้นเด้วะ
หกล้อนะประเทศนี้มันแย่น้ำปลาย่าง
ไอ้
ห้างเทิงหัวไปเต็มๆอยู่ มันจะมาแย่แต่ห้างเดียวๆนี่ติ สิยั่งบ่น้อนี่น้อ แย่หมดแดงเอาอันนี้ขาบหำจังสิ แย่เข้าไปอีกแย่เข้าไปอีก แย่เข้าไปอีก เนาะ เคาะ
บ่แต่ท้อง
มี
ทางไหนยังสิถนัด โอ้ยมี
บ่มีบ่มี
บ่มีบ่มี
บ่ทันมี พอดีมื้อนี้ต้องหากินแต่เช้าสอกหาแหย่ไข่มดแดง เพราะว่าเขาเจอต้องไปส่งของช่วงบ่ายก็ไป ถอนฟัน หมอนัด
โอ้มีอยู่ตาท้อง
น้ำ
หมอนัดบ่าย 2:30ไปถอนฟันแล้วก็
น้ำไหลก็ว่า
แล้วจากนี้ก็สิไปหาส่งของ
ไห้
โอ้มีอยู่มีอยู่
ไห้
พ่อได้ก้อยอยู่ตาท้อง
มันแมนบ่
แม่นแม่นแม่น
แมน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 
แม่นอยู่พ่อได้ก้อยอยู่
กูเห็นแต่แม่มันที่เลย
อุ้ยแมนใคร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 
มีอยู่ แต่ว่ามันบ่ทันตรง
บ่ทันตรงปานใดเนาะ
แม่นแม่น
ต้นมะม่วงอ่อน
แฝงแฝงเขาว่า
ไข่หน่อยมันก็เอาจ้ะ
บ่แม่นแขวง
ไข่หน่อยมันก็ดีเลย
ใครยังก็กินละหมด
พ่อได้ก้อยอยู่พ่อได้ก้อยอยู่
ข่อยเห็นกระสอบละ20 บาทท้อขีตะด่างไข่ท้อเส้นผมเพิ่นก็ ฝากไปแย่มาขาย20 บาทกระสอบหนึ่งว่าแต่ว่าหมู่เฮาก็แย่มากินคือกันไข่น้อยไข่ใหญ่ผสมกัน แม่นแม่นบ่
มีบ่วีก
มีแต่ท้อง
นี่กะทิ
มีหยังไม่น่า
สู้สู้
มันจับจังได
เป็นบ่เนาะ
ไห้ คือบ่มีตรง
ผสมผสานก่อนนี่แหละใส่
ปล่อยปล่อย
ต้มปลาแซ่บ
ปล่อยปล่อยให้มันไปออกก่อน
เอ๊ะเลยตาท้อง
เป็นหยัง เป็นหยังยาย ถือใจลูกชายว่าทางโอ๊ตแง่นิ่น
อุ้ย
อันน้ำมันอยู่
อันที่ไข่ไงฮะ
ๆฮะ
น้ำมือไข่ตาท้องมันมีแต่ตรงๆเลยดิ
น้ำหัวจังได
ใคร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 เขาเห็นอยู่
ไข่อุ้ยตาท้อง
แม่นบ่วี
เอาละ
อู้
โอ้ยเมื่อยคอพี่
แง่ซอยตา
กูก็จะเอาไข่เนียนๆนี่กันเลยเว้ย
เคาะเคาะค่อยๆ
กูจะเอาไข่เนียนๆนี่กันเลยวิ
โอ้ยไม่เห็น
มันบ่เห็นบอกว่าตามาไล่
คนกับคนดอดอดอ
บอกว่าตามาไล่เจ้า
สายตากับบดีนำ
กูว่าจะกินจุ่ม
เดี๋ยวกินจุ่มใส่ท้องไว้
อุ้ยมีแต่อันนี้ไง
เจ้ามันลอยลงหมดแล้ว
มันเฮ็ดดีแท้งที ก็คอยดีมันสิตุ
เดี๋ยวเห็นด้วยช่องเดียวนี่ อุ้ย
อุ้ย
หยัง
ลงหมดเลย
อีหยังวิด
ไข่
ไปแน่นอน
เร็วตาท่องเล่นก่อนเร็ว
ได้เอากับขั้วมานำ
ยายเอาครูมานำเด้อ
เนี่ยมันจะได้กินบ่ล่ะ
เร็วเร็ว
อันนี้จ้าจ้า
เร็วเร็วมันบินมาหลาย
นี่เขาหนีมิมหนีเพิง ป้าใหญ่ถิ่มเบิด
นี่สิไปเบิ่งตัวผมก่อนนะค่อยลงมา
ไปหาเรื่อยๆ
โอ้ยเกิดอันนั้นยังอยู่อยู่
อ้ายขี่โพนสวด แม่กินบ่ได้ก็กินแทนแม่เลยเนาะ
ย่านเราได้ลื่นเนาะ
นั่นแหละสิได้ไปกดไหลย้อน น้ำกัน
บ่มีทาง
เป็นหยังบ่มีทางมีถนนตัว
ขี่มือละ8เทื่อพุ่น
โอ้ยเอ้ย บ่เชื่อ
ระบบย่อยยังดีอยู่แต่ว่าระบบย่อยเลยบ่ค่อยดี เท่าแล้วก็จะสั่นแหละเขียแขวบ่มี
นี่เขาเอิ้นต้นนี้หยังต้นสมัดบ่เท่านี่
อิหยังต้นสมัด
นี่แหละ
ให้เบิ่งต้นสมัด
เขา กวนดินเล็กน้อย
นี่นะ
เออ
ต้นสมัด
เออ
นะบ่เคยหู จะได้นอต้นสมัด
ต้นสมัดเขากวนดินเล็กน้อยเขาเอาอันนี้ให้ล่ะ
นะ
เออเวลาเด็กน้อยมันเจ็บแขวไหม วันนี้เจ็บลิ้นเจ็บลิ้นว่าพิษว่าถือ เออลิ้นเป็นก้างไหม
โอ้ยเนาะตาทองเอ้ย
นี่เลย
เบิ่งเอาลาวนี่เด้อเราปีนแห้งเดี๋ยวนี้
นี่แหละ
แต่ว่าซื้อนี่เขาเจอก็ยังบ่ซัวน้ำลาวเลยเพราะว่า
บอกว่าต้นสมัดโอ้ยนี่แหละเขา
ต้นสมัดคือว่ามึงสิมัดจะสินี่นะ
มัน
ฮะ นะไปเบิ่งไข่ใหญ่ก่อนนี่นะต้นสมัด
นี่ว่ะ
โอ้ย เอ๊ะ ให้ไข่ใหญ่ โอ้ย เท่าขีดตะเป็ด
ต้นสมัด
ย่าคือบ่ใส่ผ้า
หาย บ่มือนี้ยายบ่ได้ใส่ <laughs> ยายบ่อยากใส่มือนี้ ก็ว่าสิหาแถวใกล้ๆบ้านเนาะ
แค่ใกล้ๆก็ใส่ผ้าคือเก่าเลย เปิดง่ายเปิดแต่เมื่อคืนที่นอนเลยบ่นี่
บ่
เมื่อคืนฝนตกตี 2อู้สุดยอด
สูบ่ไหว
นางนี่
กูตื่นตี
คนเฒ่านะจะนอนบ่หลับนะ
เออ
ดี
ตื่นตีหนึ่ง
คอยเห็นยายโอแล้วตื่นตี 2ฝนตกยายแหนนยายหมิว เปิดไพ่แจงหุง คอยนะตื่นแล้วคอยก็นอนต่อประมาณตี 4ตี 2ตี 3ตี 4
ไปปิด
คอยว่าเขาสินอน
อันนี้แน่กูว่า
คอยว่าเขาสิตื่นไหมล่ะคอยว่าเขาสิตื่นเลยคอยก็ผัดหลับ
กูว่าไปปิดไผ่กูเนี่ยไปปิดเตาไผ่แน่ก็เอาไว้ทางนอกดิเพิ่นบ่ปิดปิดเดือกตกไปแห้งดอกเพิ่นว่าตกแห้งคือตกคอย
ตกแห้งเลยเนาะ
เต้
ตกบางอย่างแห้ง
นี่ยาอยากได้ยาไป
ๆบ่เขาใส่แต่ยากวดลิ้น15 บาทก็เหลือเพื่อแล้ว
แต่กี้
ได้ใส่ย่างอีเหน่าติ
ยาอีเหงาก็เอาต้นตัวนี้ก็เอาเขาก็ถูถูถูเขากวดลิ้นมันก็หาย
อืม
เด็กหน่อย
อุ้ยบักยางหลายเต็มกระวิงลอยมาแล้ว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 
อย่าแห้งจ้ะวะ โนวี
ท้องขอแห้งๆนะ
เบิ้งกูสิเทเองขันยานแห้งเอาเลยเลยล้น
บ่ให้วิเท เอาลิดลิดวิดวิดวิด วิดวิดวิด
จับดากเลยจับดากเออนั่น
เอาลงเอาลงตาทอง
ให้เขาเบิ่งก่อนให้เขาเบิ่งก่อน
เอาอุ้ย
นาเจี๊ย
สาวจั๊วตาทองอ่ะ
โอ้ยทางปุ่นจั่วทางพี่โอ้ย
โอ้
เอาฮือ ที่แง่ห้างใดของกันเนี่ย
ปล่อยออกก่อน
อาวิทแง่ห้างใด
มึงสิแง่ห้างไตห้างครึ่ง
ผมถนัดไต
หัว เขาทำไปเขาเอาถนอม
ตาทองนี่ตาทองถือใจเหรอ
ถ้ามันบ่ถึง
บ่ถึงเด้อตาทอง
ถ้ามันถึงเอา นี่กูบ่ทันได้แง่ได้ให้
ไผ
นี่สองอัน
นะ
เออบ่ทันได้แง่คือกัน
สี่มือ
หายห้างใด
นี่แหละนอกๆนี่แหละ
หายแง่สี่เบิ้ง
ข้างในก็บ่ทันแตกออกดิ
สี่เบิ้งตาทองห้างใด
สี่มือเบิ้งแง่บางไหน
นั่นละห้างนั้นบ่แม่นห้างใต้
เออ <laughs> คือกำมาอย่างสี่เลยมันบ่นี่ติ
บ่มันสิตายแล้ว
มันบ่ตายดอกมันสื่อ
มันตายแล้ว มันสื่อ
ใส่ถุงไว้ถ้าไปใส่ ต้ม ใส่ได้หลายอย่างโอ้ ได้หลายอีกหลีเลย เติมมาอีกแล้ว
ไปไปใกล้ๆ
แกงใส่ผักหวานฝนตกแกงสีผักหวานเกิดหลาย ทั้งประเทศกาฬสินธุ์ตีผักหวานสิหลาย ประเทศสุรินทร์บ่มีผักหวาน
มาเต็ม
เนี่ยหมดแดงบ่ได้ยายจะไม่กล้าใส่สินบาทนั่นมันก็เข้าง่ายตีเนาะ
อุ้ย เต็มเลยวะ บ่เข้า
พูน ไอ้ขี้โพนสวดไปหาห้างหอดหน้าตะโดยแปด <laughs> เอาเปลี่ยนมือแย่อีกรอบ อุ้ยบักม่วงอันนี้แหมม่วงอีหยังก่อนฮะที่ห้ามาเก็บแหม
พวกลองพวกลอง
พวกลง
เรื่องสิได้วะห้างนี่ไหม
โอ้ยก็แย่ให้ถือที่เรา
เนี่ยถืออยู่เรื่องถือ
อากาศเงาเงาเนาะ พามาเบิ่งทงไห่ทงหน้าหลังฝนตก
ถึงอยู่ตาทอง
อากาศเงาเงา
แต่จักสิได้หรือบ่ได้
เย็นเย็นเอาเอา บ่เขาบ่ถือหู
ว่ามันบ่ค่อยไข่นะ
ใครบ่
แม่นบ่พี่
ฮะ โอ้ยมีอยู่ใครมีอยู่มีอยู่ พันแห้งๆเลย เออน่ะ
ไข่บ่
ไข่น้อยๆ
ไข่คือน้ำ โอ้
เสือกมันบิดบ่
อุ้ยห้างใหญ่อีหลีสามห้างเหี่ยงกันเลย นะ
เอาเลยดิตาท่องนี่
เอาเลย
เอาหวามัน
เอา น้ำคือไข่หล่น คอยโพด
แม่มันติ่ม
เออเออเออ กัดหน้าผาก
คือบ่ลง
เปลี่ยนอีกมือ มือสม คือหูโขบๆอยู่ได้ล่ะ
อุ้ย หันได้หั่งเทิงนำนั่นตี
เนาะ
หันได้หั่งเทิงนี่เต็มถ้วยเลย
แม่น มันสูงโพด ฮึบ เต็มเลย
มีอยู่ตาท่อง ไป
ใส่ต้มไก่เนาะ
สุดยอด
ต้มไก่ต้มปลา
เห็นบ่ตาท่อง เอ้า ยายหายไปทางไหน
อยู่รถ อ๋อ แล้วย่างบ่ไหวดอก
แล้วถ่ายอยู่รถนี่แหละ
ใหญ่ๆ ตาท่อง
ใหญ่อยู่ตาท่อง อุ้ย เอ้า ตาท่อง ไป เต็มหน้าเลย
หล่นบ่ ไป พอแล้วบัดนี้ ไปเฮือนแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิจกให้เบิ่งแป๊บหนึ่ง ว่าได้หลายปานใด ไข่งามบ่ อยู่ทางใต้
โอ้ย โอ้ บ่แม่นน้อยๆ เด้อนั่น
นี่พอได้กินได้อยากอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน หรือว่าก้อยไข่มดแดงจังซี่ เมนูที่ยอดฮิตเนาะค่ะเนาะ พอได้กินได้อยากอยู่ จบคลิปมาหาแหย่ไข่มดแดงไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง หลังวันฝนตก ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกๆ การติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสิไปส่งของ
รักนะ จุ๊บๆ
แล้วก็สิไปถอนแข้วนำ สิพัฒนาหนทาง เฮ็ดเป็นทางลาดยาง